สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ในรายการคนหาเรื่อง วันนี้รายการเล่าข่าวคนหาเรื่อง ถือเป็น วันแห่งการรำลึกถึงวันพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ของเรา วันนี้เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระองค์ท่าน ผมก็จะนำเอาข่าวดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านมาเล่าข่าวให้กับท่านผู้ชม ได้รับฟังกันนะครับ ก่อนที่จะเล่าข่าวให้ฟังเนี่ย ผมอยากขอบคุณ ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่ว่า อยู่ที่เดนมาร์กเยอรมันสหราชอาณาจักรหรือสวีเดน ที่ได้คอมเมนต์ว่าได้ติดตามรายการข่าวของผมมาโดยตลอด ก็ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ วันนี้ ผมจะนำข่าวซึ่งทีวีตามปกติหลายๆช่องก็ไม่ได้นำเสนอข่าวนี้นะครับเป็นข่าวแห่งความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง จากการที่กระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยว่า ข้าวหอมมะลิไทย คว้าแชมป์การประกวดข้าวโลก ประจำปี 2020 สามารถเอาชนะคู่ปรับเก่าของเราและเป็นคู่ปรับเริ่มจะเป็นตลอดกาลของเราแล้วก็คือเวียดนามและกัมพูชา ซึ่งกำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้ เป็นการชนะในรอบสุดท้ายได้ เป็นการยกระดับความเชื่อมั่นด้านคุณภาพของข้าวไทยในตลาดโลกได้เป็นอย่างดียิ่งจากการเปิดเผยของนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ระบุไว้ว่า เราได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดข้าวโลก ถือว่าเป็นผลงานร่วมกันของคนไทยทั้งประเทศทุกคนทุกภาคส่วน ทั้งเกษตรกรโรงสีผู้ประกอบการผู้ส่งออกข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์และก็รัฐบาลวันนี้จะเป็นวันพ่อแห่งชาติและเป็นวันชาติวันที่ 5 ธันวาคม รางวัลที่ประเทศไทยได้รับครั้งนี้เป็นการเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราด้วย เพราะทรงมีคุณูปการเป็นอย่างยิ่งกับวงการข้าวไทยพระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งการวิจัยและการพัฒนาข้าวไทยของเรา เราถือว่าเป็นการนับหนึ่งที่เป็นรูปธรรมของการประกาศยุทธศาสตร์ข้าวไทยปี 2563 ถึง 2567 ที่ได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาลแล้ว มีการตั้งเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนว่า ใน 5 ปีนี้เราจะทำให้ประเทศไทยเป็นผู้นำการผลิตการตลาดข้าวและผลิตภัณฑ์ข้าวคุณภาพระดับโลกนายเจริญเหล่าธรรมทัศน์นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าทุกปีจะมีการจัดการประชุมผู้ค้าข้าวทั่วโลกซึ่งปีนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 1-3 ธันวาคมนี้ด้วยระบบออนไลน์ โดยในวันสุดท้ายจะมีการแถลงผลของการประกวดข้าวที่ดีที่สุดในโลก มีประเทศที่ส่งข้าวประกวดประกอบไปด้วยไทย เวียดนาม กัมพูชา จีน และสหรัฐอเมริกา โดยมีข้าวตัวอย่างที่ส่งมาจาก 20 กว่าตัวอย่าง และมีคณะกรรมการเป็นผู้ตัดสินรอบสุดท้าย มีประเทศไทยกับเวียดนามและกัมพูชา ขับเคี่ยวกันมาโดยตลอด สูสีสูสีกันมาตลอด จนในที่สุดประเทศไทยได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้เป็น World Best Rice Award 2020 ข้าวดีที่สุดในโลกในปี 2020 พันธุ์ข้าวที่เราชนะเลิศก็คือพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่เพิ่งเก็บเกี่ยวในเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับ แข่งขันที่มีมาก่อนหน้านี้ทั้งหมด 12 ครั้งเนี่ย ประเทศไทยเราได้รับรางวัลชนะเลิศมาแล้ว 5 ครั้ง รวมเป็นครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ 6 ยืนยันได้ว่าคุณภาพข้าวไทยจะไม่เป็นสองรองใครในโลก ถ้าเราสามารถช่วยกันพัฒนาและเดินตามนโยบายของท่านรองนายกที่กำลังทำนโยบายข้าวต่างๆ และเชื่อมั่นว่าคุณภาพข้าวของไทยก็จะไม่เป็นสองรองใครในโลกนี้ ซึ่งการทดสอบว่าพันธุ์ข้าวของประเทศไหนดีที่สุดในโลกนั้นจะมีเชฟมาทดสอบชิม โดยไม่ระบุว่าเป็นข้าวของประเทศใด และมาตัดสินว่าข้าวตัวไหนอร่อย และมีรสชาติที่ดีที่สุด และหลังจากนั้นก็มารวมคะแนนบวกกับข้าวสารที่ยังไม่มีการหุงต้ม คือคะแนนความสวยงามของข้าวสาร แล้วออกมาเป็นคะแนนรวม ส่วนนายกีรติ รัชโน อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกล่าวว่า ภาพรวมของการส่งออกข้าวไทย มีการส่งออก 5.1 ล้านตัน มีมูลค่า 18,000 ล้านบาท เทียบกับช่วงเวลาเดียวกันที่มีปริมาณลดลงร้อยละ 28 มูลค่าลดลงร้อยละ 11 โดยข้าวหอมมะลิของเรายังเป็นเจ้าตลาดในตลาดหลักอยู่ เช่น ในตลาดสหรัฐอเมริกา แคนาดา ฮ่องกง และสิงคโปร์ แม้ว่าตลาดอื่นอาจจะซบเซาในภาวะเศรษฐกิจและโควิด ประกอบกับราคาข้าวของเราเนี่ยเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เช่นของอินเดียเนี่ยมันต่างกันอยู่มากเลยครับ แต่ถ้าเทียบกับเวียดนาม ซึ่งมีราคาใกล้เคียงกันเนี่ยทำให้การแข่งขันกับเวียดนามเนี่ยมันสูสีกันเป็นอย่างยิ่ง เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ได้รับข่าวดีว่าประเทศไทยเป็นแชมป์โลกอีกแล้ว ก็คือแชมป์โลกที่เราอยากที่จะทวงคืนมาจากอินเดียหรือเวียดนามก่อนหน้านี้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 แล้ว เราได้เป็นแชมป์ครึ่งหนึ่งของการประกวดใน 12 ครั้ง เป็นข่าวดีมากๆนะครับ ในวันที่เรารำลึกถึงคุณูปการของรัชกาลที่ 9 ที่ทำให้กับประเทศไทยของเรา คนหาเรื่องหาข่าวที่ดีมีประโยชน์และได้รับความรู้นำสู่ท่านผู้ชมทุกวันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ